6 เทคนิคขอขึ้นเงินเดือนแบบขั้นเทพมีอะไรบ้างไปดูกันเลย เทคนิคต่อไปนี้เนี่ยขึ้นได้จริงครับ ไม่ต้องง้อโชค ไม่ต้องง้อเส้นนะครับ บางคนทำงานมาเลยเนี่ยเงินเดือนนิ่งเหมือนน้ำในโอ่งเลยครับทำงานหนักจนคอมจะไหม้อยู่แล้วเนี่ยแต่เงินเดือนไม่ขยับครับน้อง หรือเด็กจบใหม่ได้ที่เข้ามาทำงานในแผนกเราเนี่ยแล้วเราแอบกระซิบถามมันว่ามันได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยมันเสือกได้เท่าเราที่ทำงานมัน2 ปีแล้วครับน้อง งงไปอีกครับน้อง วันนี้เราจะมาเกาทีละจุดครับว่า เอ๊ะเราจะขึ้นเงินเดือนได้ยังไงแบบดูโปรครับน้อง ไม่ง้อดราม่าครับ เพราะว่าการขึ้นเงินเดือนเนี่ยไม่ใช่เรื่องของอารมณ์นะครับ เช่นพี่ทำไมผมงานหนักทำโอทุกอาทิตย์เลยทำไมผมไม่ได้ขึ้นสักทีครับพี่ โอ้ยพี่ค่าครองชีพขึ้น โอ้ยข้าวจานละ70ทำไมเงินเดือนผมแค่15,000แค่นั้นเองครับพี่ขอเพิ่มได้ไหมครับอย่างนี้ไม่ได้ การต่อรองเงินเดือนเนี่ยจะต้องมีจังหวะจะโคนครับและมีข้อมูลในการต่อรอง เทคนิคแรกเนี่ยคือรู้เวลาที่ควรจะไปขอเงินเดือนขึ้นครับน้อง เพราะ timing เนี่ยคือหัวใจของการเจรจานะครับ การของขึ้นเงินเดือนที่ดีเนี่ยควรจะขอขึ้นก่อนวันประเมินผลงานประจำปีครับ เพราะอะไรบริษัททั่วไปเนี่ยมันจะมีการประเมินผลงานประจำปีครับเพื่อดูว่า1ปีที่ผ่านเนี่ยผลงานที่น้องทำงานในตำแหน่งที่น้องทำเนี่ยตัดเกรดครับว่าน้องได้เกรด A B C D ครับหรือว่า F อย่างนี้ครับซึ่งผลการประเมินเนี่ยเกรดที่ออกมาเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อการปรับเงินเดือนของน้องครับฉะนั้นการเจรจาเนี่ยควรจะทำก่อนที่เขาเนี่ยจะตัดเกรดออกมานะครับถึงจะถูกจังหวะ ซึ่งการขอปรับเงินเดือนเนี่ยจะขอในจังหวะบางจังหวะที่เหมาะสมครับ เช่นน้องเป็นเซลล์แล้วน้องเนี่ยเพิ่งปิดโปรเจกต์ใหญ่ๆให้บริษัทได้ครับปิดได้100 ล้านอย่างนี้ครับน้องแล้วน้องก็ไปขอกระซิบกับหัวหน้าครับหัวหน้าครับผมขอคุยด้วยได้ไหมครับ ในเมื่อผมเนี่ยปิดโปรเจกต์ได้100 ล้านเนี่ย <laughs> หัวหน้าพิจารณาเรื่องเงินเดือนได้ไหมครับหัวหน้าอย่างนี้เลยครับน้องหรือตอนที่น้องเนี่ยเพิ่งเรียนจบปริญญาโทมาสดๆร้อนๆครับก่อนหน้านี้เนี่ยน้องใช้วุฒิปริญญาตรีสมัครเข้าทำงานที่นี่ แต่พอน้องเพิ่งจบโทเนี่ยมันก็จะต้องมีการปรับเงินเดือนตามปริญญาครับเป็นอย่างต่ำครับบางคนเนี่ยอยู่ๆเนี่ยไปขอขึ้นเงินเดือนแบบไม่มีเหตุผลอย่างนี้ไม่ได้ครับหรือว่าน้องเนี่ยไปรู้ว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ยในตำแหน่งงานของน้องเนี่ยเป็นเงินเดือนเท่าไหร่ครับเช่นน้องไปถามเพื่อนที่จบมารุ่นเดียวกันอย่างนี้ครับในบริษัทคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันในตำแหน่งงานเดียวกันครับถ้าเพื่อนแม่งได้30,000แต่น้องได้แค่25,000อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ครับเป็นเด็กจบใหม่แล้วได้อย่างนี้ไม่เท่ากันได้ไงครับหรืออาจจะได้น้อยไปเลยเป็น20,000อย่างนี้ครับทั้งที่ราคาตลาดเป็น30,000อย่างนี้ก็ไม่ใช่ครับน้องต้องเอาหลักฐานเนี่ยที่เป็นงานวิจัยหรือว่าบทสรุปครับน้องว่าค่าเฉลี่ยเงินเดือนของตำแหน่งนี้ได้เท่าไหร่ครับจากเว็บไซต์สมัครงานพวกนี้ครับไปให้หัวหน้าดูครับว่าเงินเดือนที่น้องได้อยู่เนี่ยมันไม่ make sense ครับน้องถ้าเราขอ ขึ้นเงินเดือนผิดจังหวะเนี่ยไม่ว่าน้องเก่งแค่ไหนเนี่ยก็อาจจะถูกปัดตกได้ครับเทคนิคที่2เนี่ยคือมีผลงานวัดผลได้ บริษัทจำนวนมากเนี่ยเขาจะใช้อะไรวัดผลงานครับใช้ KPI ครับ KPI ย่อมาจาก Key Performance Indicator ครับเช่นถ้าน้องเป็นเซลล์ใช่ไหม KPI น้องเนี่ยอาจจะบอกว่าน้องต้องสร้างยอดขายได้ปีหนึ่ง10 ล้านอย่างนี้ครับแล้ววันประเมินผลงานประจำปีถ้าน้องทำได้ถึง10 ล้านอันนี้ถือว่าโอเคครับแต่ถ้าน้องได้แค่8ล้านอย่างนี้ถือว่าไม่ถึง KPI ครับแปลว่า performance น้องไม่ดี หรือบางองค์กรเนี่ยเขาใช้ OKR ในการประเมินผลงานพนักงานนะครับ OKR เนี่ยย่อมาจาก Objective Key Result ครับน้อง แล้ว KPI เนี่ยกับ OKR ต่างกันยังไงครับ OKR เนี่ยคือตั้งเป้าหมายครับหรือ Objective แล้วตั้งผลลัพธ์หลักครับหรือ Key Result OKR เนี่ยจะเป็นลักษณะการพัฒนาเป้าหมายของการทำงานครับเพราะเวลาเราจะตั้ง OKR เนี่ยมันเป็นแบบ bottom up ครับคือเขาให้พนักงานคนนั้นเนี่ยที่จะตั้งเป้าเนี่ยมีส่วนร่วมตั้งเป้าหมายด้วยตัวเองด้วยครับก็คุยกับหัวหน้างานครับว่าเป้าหมายแบบนี้ make sense หรือเปล่าครับมันจะมีการคุยกันอย่างสม่ำเสมอครับ one on one ครับระหว่างน้องกับหัวหน้างาน OKR เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ถ้า KPI เนี่ยประเมินเป็นรอบยาว1ปีเนี่ยเช่นจ้างยอดขาย10ล้านใช่ไหม OKR ก็จะสั้นกว่าครับเช่นรายเดือนครับน้องอาจจะต้องทำงานเป้ายอดขายได้เดือนละ800,000อย่างนี้ครับซึ่งเป้าหมายของ KPI เนี่ยจะชี้วัดได้ตัวเลขเป๊ะๆครับเช่นยอดขาย10ล้านใน1ปีแต่ OKR เนี่ยจะเป็นเป้าที่ท้าทายครับเป้าหมายเนี่ยจะขยับขึ้นไปได้เรื่อยๆครับสมมติเป้าเดือนนี้น้องบอกว่าต้องได้800,000ใช่ไหมแต่น้องทำได้จริงล้านหนึ่งอย่างนี้ครับเขาก็อาจจะขยับเป้าเดือนหน้าเนี่ยเป็น1ล้านครับแทนที่จะเป็นเป้า800,000เหมือนเดิมซึ่งระบบ OKR เนี่ยมันจะไม่ได้เชื่อมโยงค่าตอบแทนหรือเงินเดือนน้องโดยตรงครับมันเป็นการปรับ performance คนให้ดีขึ้นเพิ่ม productivity ของทีมงาน การตั้ง KPI เนี่ยมักจะมุ่งเน้นเป็นรายบุคคลครับเช่นน้องอาร์ตเขียนแบบดีหรือเปล่าเขียนแบบได้กี่ชิ้นงานครับต่อเดือนอย่างนี้แต่ถ้าเป็น OKR เนี่ยจะเป็นอีกแบบครับน้องเน้นการปรับปรุง performance ให้ดีขึ้นครับ ถ้าเราเน้นที่ไปที่ KPI เนี่ยองค์กรจะเป็นไซโลครับ ไซโลแปลว่าแผนกกูแผนกมึง <laughs> เช่นน้องอาร์ตอยู่แผนกเขียนแบบอย่างนี้ครับ แล้วพอฝ่ายขายหรือฝ่ายบัญชีเนี่ยมาขอความร่วมมือจากน้องเนี่ย แล้วงานนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับ KPI น้องเนี่ยน้องจะไม่ช่วยแผนกอื่นครับ แต่ถ้าเป็นระบบ OKR เนี่ยมันจะกำจัดไซโลครับน้อง คือให้ทุกแผนกได้ร่วมมือกันครับเพื่อเป้าหมายของบริษัทครับน้อง มันต่างกันตรงนี้ครับบางบริษัทก็จะใช้ทั้ง KPI กับ OKR ร่วมกันครับ กลับมาได้เทคนิค ต่อรองเงินเดือนครับถ้าน้องทำได้ตามเป้า KPI ที่กำหนดเนี่ยหรือ OKR เนี่ย น้องก็ขอหัวหน้าคุยครับก่อนวันประเมินครับ ว่าผมทำทะลุเป้าของผมเนี่ยไปตั้งเยอะครับพี่ พี่ต้องปรับเงินเดือนให้ผมนะครับ <laughs> อย่างนี้เลยครับน้อง หรือมีรีวิวดีจากเพื่อนร่วมงานครับแผนกอื่นให้ feedback น้องครับ บอกว่าน้องเนี่ยไปช่วยงานแผนกอื่นครับ แบบช่วยงานเขาได้ครับ feedback ที่ดีครับได้บวกแต้มเพิ่ม เทคนิคที่3เนี่ยน้องต้องสร้างความสัมพันธ์กับทุกตัวละครในเกมแห่งนี้ครับ น้องนึกถึงบริษัทเนี่ยเป็นเหมือนเกมครับแล้วมันมีตัวละครหลักครับน้อง ในบริษัทจะมีตัวละครหลัก4ตัวครับ ตัวแรกคือตัวน้องเองครับตัวที่2คือหัวหน้างานของน้องครับ ตัวที่3เนี่ยจะเป็นฝ่ายบุคคลครับหรือหัวหน้าแผนกครับน้องหรือผู้บริหารระดับสูงครับ ตัวละครสุดท้ายคือเพื่อนร่วมงานของน้องครับ <laughs> ที่อาจจะเป็นคู่แข่งลับๆของน้องครับน้อง พี่จะยกตัวอย่างครับเช่น ในวันประเมินผลงานประจำปีเนี่ยสมมติหัวหน้างานน้องเนี่ย ตัดเกรดน้องแล้วน้องได้เกรด A เนี่ย <laughs> แต่ถ้าฝ่ายบุคคลบอกว่าน้องเนี่ยทำอะไรแย่ๆครับไม่เคยช่วยงานแผนกอื่นเลยอย่างนี้ครับ สุดท้ายตัดเกรดไปผ่านด่าน HR เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ A ครับ อาจจะได้แค่ B หรือ B บวกงี้ครับ หรือในทางกลับกันถ้าหัวหน้างานตรงน้องเนี่ย ตัดเกรดน้องให้แค่ B อย่างนี้ครับ แต่ HR เนี่ยเห็นข้อดีของน้องครับน้องไปช่วยงานแผนกอื่นอย่างนี้ครับ ที่หัวหน้าตรงของน้องไม่รู้ครับว่าน้องทำดีด้วยครับ หรือหัวหน้างาน หัวหน้าแผนกระดับสูงของน้องเนี่ย น้องไปช่วยงานเขาแต่หัวหน้าตรงน้องไม่รู้อย่างนี้ครับ มันทำให้ผลการประเมินเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับจาก B เป็น B บวกหรือเป็น A ครับ ฉะนั้นน้องต้องใช้ชีวิตในบริษัทให้เป็นนะครับหรืออยู่เป็นครับ รวมถึงเพื่อนร่วมงานด้วย <laughs> เวลาเพื่อนร่วมงานในงานโหลดเนี่ยน้องแสดงน้ำใจในการช่วยเขาหรือเปล่าครับ หรือน้องจ้องจะแทงข้างหลังเพื่อนร่วมงานครับ เป็นศัตรูกันอย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็มีผลนะครับ เพราะบางบริษัทเนี่ยใช้วิธีประเมินผลงานแบบ360องศาครับ คือให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยประเมินกันเองครับ หรือให้ลูกน้องของน้องเนี่ยประเมินน้องว่าน้องเป็นหัวหน้าที่ดีหรือเปล่าครับ ประเมิน360นี่บางทีก็มีการลำเอียงได้ครับ เช่นให้คะแนนเพื่อนให้คะแนนกันเองดีอย่างนี้ครับ เพื่ออวยกันเองอย่างนี้ก็ไม่ได้ครับ ฉะนั้นน้องต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับ4ตัวละครหลักนี้ครับ เทคนิคที่4นะคือมีข้อมูลในตลาดมาสนับสนุนครับ ที่พี่บอกครับน้องก็ไปดูพวก ข้อมูลจากเว็บไซต์ JobDB ครับ Glassdoor หรือ Survey จากเว็บไซต์สมัครงานพวกนี้ครับเทคนิคที่5คือ offer จากที่อื่น <laughs> คือน้องเนี่ยใช้วิธีไปสมัครงานบริษัทคู่แข่งครับ แล้วดูว่าเขา offer เงินเดือนที่ใหม่ให้เท่าไหร่ครับ แล้วน้องเอาเงินเดือนจากบริษัทคู่แข่งเนี่ยมา counter offer <laughs> เช่นน้องได้เงินเดือน 30,000 ที่ปัจจุบัน แต่น้องไปสมัครงานที่ใหม่เขาให้ 40,000 อย่างนี้ครับ น้องก็บอกที่เก่าว่าเฮ้ยที่ใหม่เนี่ยกูไปสมัครงานกูได้ 40,000 ไว้ให้พี่จะขึ้นเงินเดือนให้ผมไหมครับ <laughs> ถ้าพี่ไม่ให้เนี่ยผมจะลาออกแล้วนะครับเดี๋ยววิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีสุดท้ายที่พี่แนะนำนะครับให้น้องใช้เทคนิคอื่นก่อนนะที่พี่แนะนำไปก่อนครับวิธีนี้จะเป็นอันท้ายๆครับเพราะมันมีความเสี่ยง <laughs> ถ้าหัวหน้างานเกลียดน้องเนี่ยเขาจะบอกมึงไปไกลๆเลย <laughs> เชิญตามสบายไป <laughs> แบบนี้เลยครับน้องก็แล้วแต่ครับน้องอย่างน้อยน้องก็มีที่ไปครับส่วนเทคนิคข้อสุดท้ายครับอย่าขอขึ้นเงินเดือนเพราะตามอารมณ์น้องครับ เช่นน้องรู้สึกว่าทำงานหนักชิบหายโอ๊ยทำงานเลิก 3 ทุ่มทุกวันเลย โอ้เหนื่อยจังพี่อาทิตย์นี้ผมทำโอที7 วันเลย ห้ามพูดว่าผมเหนื่อยมากเลยครับพี่ขอขึ้นเงินเดือนได้ไหมครับ ต้องพูดว่าผมช่วยเพิ่มรายได้ให้บริษัทเนี่ยเพราะโปรเจกต์ใหม่ที่ผมปิดได้ครับพี่100 ล้านครับ แล้วผมเพิ่งจบปริญญาโทมาครับพี่หรือผมได้รับผลประเมินเกรด A ครับ จากการประเมิน360 องศา feedback ครับพี่ คือต้องใช้เน้นผลลัพธ์ครับไม่ใช่ความรู้สึกนะครับแล้วถ้าเราเจรจาแล้วหัวหน้าไม่ขึ้นให้เนี่ยเราจะทำไงครับ <laughs> เราอาจจะเริ่มหารายได้เสริมครับน้องรับงานนอกเวลาครับ ทำงานเสริมงานอิสระครับ หรือถ้าน้องคิดว่าตัวเองตันกับบริษัทแล้วเนี่ยน้องอาจจะพิจารณาย้ายงานครับ ทำเรซูเม่แล้วหาที่ทำงานใหม่ที่เหมาะกับน้องครับ มันแปลว่าน้องเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับที่นี่แล้วก็ได้ครับ และนี่เลยครับคือทั้ง6เทคนิคครับในการขอขึ้นเงินเดือนครับน้อง แบบขั้นเทพแล้วถ้าใครอยากรู้เทคนิคสัมภาษณ์งานดีๆครับพี่มีอีบุ๊กครับสนใจสั่งซื้อหน้าช่องได้ครับตามรูปนี้ครับ และนี่แหละครับคือทั้งหมดครับ